เอาเอาเลยนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Free Fire นะครับ ซึ่งเกมนี้ผมตายไปตอนต้นเกมนะครับ อย่างที่บอก แล้วผมมากับเบอร์สี่นะ อันนี้เบอร์สี่เพื่อนผมนะ ส่วนอันนี้เกมแรกของวันนะครับ ก็ขออภัยที่เอามาแค่ตัดมาเหลือสามนาที แล้วทีนี้เพื่อนชุบผม ผมเกิดปุ๊บ แล้วผมลงมาตรงตรงนี้นะครับ <coughs> ขออภัยเสียงแหบนะครับ ผมลงมาตรงนี้ปุ๊บ ผมวิ่งเข้าบ้านเพื่อจะไปฟาร์มของ แล้วก็ฟาร์ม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 ไปนะครับ ฟาร์มจนของมีประมาณหนึ่งอะ และแล้วก็ฟาร์มฟาร์มยาวๆครับ ก็เพื่อนผมยังไม่ตายอะไรกัน อืม ก็ฟาร์มจนมีของประมาณหนึ่ง ทีนี้ผมว่าจะไปช่วยเบอร์สี่เพราะกับเบอร์สี่มีคนผมผมถามเบอร์สี่แล้วเบอร์สี่บอกมีคนนะครับ แล้วบอกมาช่วยหน่อย แต่คือผมตัดสินใจพลาดมากเลย เดี๋ยวมันมันจะมี เดี๋ยวตอนนี้คือเพื่อนยังไม่บอกผมนะ ก็คือถ้าเพื่อนบอกปุ๊บก็ไปเลยขออภัยที่คลิปสั้นที่พอผมไปนะครับ แต่แต่ผมดาว แล้วผมไม่ได้ตัดมา ผมก็เลยตัดมาตอนนี้ผมเกิดแล้ว แล้วผมเอาของที่ตู้ม่วงนะครับ ผมก็สงสัยตู้ตู้ม่วงมันเป็นอะไร แล้วเบอร์สี่เพื่อนผมก็ตายไป จะตายกำลังตายกำลังจะตายนะครับ กับเบอร์สองก็กำลังจะตายเช่นกัน แล้วเบอร์สี่แต่เพื่อนผมก็ดาวไปแล้วนะครับ แล้วก็เบอร์เบอร์หนึ่งก็ใกล้ตายแต่ก็ไม่ตายนะ แล้วก็เบอร์สองก็ตายตามเบอร์สี่ไปนะครับ ซึ่งผมเจอตัวตรงนี้ มันยิงเพื่อนผมดาวผมก็เลยโป้งโป้งโป้งโดนหัวนะครับ แล้วคือจังหวะเนี้ยผมหิวของจัดเลยหิวของจนไม่สนใจเพื่อนนะคิดเอา คือไม่รู้อะว่าเพื่อนดาว พูดง่ายๆเลย ถ้าผมรู้ผมจะรีบวิ่งไปก่อนนะ เอาความจริงเลย แล้วช็อตนี้ผมก็วิ่งไปนะครับ วิ่งไปวิ่งไป ต้องขออภัยที่แบบตัดมาเหลือน้อยนะครับ แล้วผมก็ชุบเพื่อนนะครับ ชุบ แล้วทีนี้ผมก็พันเกาะ แล้วทีนี้ผมขออนุญาตเคลียร์ของนะครับ เคลียร์ของ แล้วผมก็ตัดสินใจว่าจะไปทางขวาหรือไปด้านบนดี ความจริงผมควรไปทางขวานะ แต่ผมเลือกไปด้านบนไง แล้วผมก็ สู้สู้สู้ยิงมันเกือบตายอ่ะ ยิงมันเกือบตายเลยแหละแต่เพื่อนมันลงมาสอนก็ โดนเก็บไป โดน rank master กับ rank แดงเก็บนะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ จบ บวกยี่สิบเอ็ดบวกยี่สิบเอ็ดนะครับ